นะครับ พาทุกท่านมาดู บอนตระกูลบอนนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เคยเป็นพืชที่มีราคาสูงมากนะครับท่านผู้ชม นี่ สีชมพูอมม่วง แล้วก็มีสีเขียวแซมนะครับ นี่ครับ สวยดีเนาะ บางทีธรรมชาติก็สร้างสรรค์มามาสุดยอดมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่บางทีก็เป็นลายแบบนี้ นะครับ เขียว เขียวเข้ม ก็มีชมพู ม่วงแซม บางทีก็เป็นอีกแบบลวดลายหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ก็กำลังเป็นใบเล็กๆกำลังสวยนะครับ นี่ครับ สวยดีเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยไหมครับ นี่เข้ามาดูใกล้ๆอย่างใบเนี่ย เขาจะมีความ สีเขียว เห็นไหมครับ เขียวแบบนี้ เขียวเหมือนมาแต้มเอานะครับแต่นี่มันคือธรรมสีธรรมชาติ ครับ ครั้งหนึ่งกระถางนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับสมัยก่อน สมัยที่ บอนมีราคานะครับ ต้นนี้เป็นหลักพันนะครับหลักหมื่นยังมีนะครับหลักแสนก็ยังมีนะครับพวกตระกูล เผือกเผือกทั้งหลายแหล่ในช่วงหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไหมครับสีสวยไหมครับ